โอเคครับผมก็วันนี้อยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับวันนี้พามาดูไม้นะครับ ไม้ไผ่นะครับวิธีการเลือกไม้ไผ่ที่ผมอ่าเอามาทำว่าวนะ ก็ ของผมจะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยง ลำจะตรงนะไผ่เลี้ยงลำตรงเนื้อหนานะครับไม่ต้องดัดนะไม่เหมือนสีสุกนะสีสุกมันจะค่อนข้างงอโค้งนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยเป็นเศษไม้นะเป็นเศษพวกที่มันเป็นตานะ บางอันก็ใช้ได้นะอันนี้มันเป็นตานะครับนี่ส่วนใหญ่ก็ เป็นตานะตรงนี้เป็นไม้ที่เหลือนะครับอันนี้เนี่ยเป็นผ่าไว้เป็น ไม้หนานะตรงนี้ไม้หนานะเอาไว้ทำธนูนะครับแต่ว่าอันนี้คือยังทำไม่ได้นะถ้าทำธนูเนี่ย ผิวไม้จะต้องแห้งนะครับแห้งเลยนะครับแห้งสนิท จะแห้งแบบนี้นะครับอันนี้แห้งแล้วนะ แป๊บเดียวแห้งนะครับเราไม่ต้องไปตากเป็นเดือนเป็นปีนะครับ อันนี้เนี่ยไผ่เนี่ยผมไม่ได้ตัดเองนะครับข้อดีเลยก็คือเราไปซื้อนะครับ ผมพยายามหาร้านที่เป็นไผ่ประมาณนี้ ไผ่ที่มีความเขียวแล้วก็คือมันใกล้แห้งอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เหลาดีมากนะครับเหลาง่ายนะครับเหลาง่ายแล้วก็แป๊บเดียวก็แห้งนะครับมันไม่ได้แห้งยากนะครับ แล้วก็สปริงไม้ดีนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีสปริงไม้นะครับ คือพอเราเหลาเสร็จเนี่ยเราไม่ต้องไปรีบทำให้มันเสร็จเลยก็ได้นะก็คือเหลาขึ้นโครงไว้ แล้วก็รอให้มันแห้งนะครับคาโครงเลยก็ได้นะครับหรือจะรอให้มันเป็นงี้นะครับ อันนี้นี่ก็เพิ่งเพิ่งสีหายนะครับอันนี้เนี่ยผมเอามาเหลาแล้วนะ นี่ อันนี้ผมตัดมาเนี่ยผมตัดส่วนใหญ่ผมตัดมาประมาณเมตรห้าสิบนะครับแต่ว่าเมตรห้าสิบเนี่ยผมไม่ได้ทำนะ ผมก็จะมาตัดพวกที่เราไม่เอาเงี้ยนะครับผมเผื่อไว้นะก็ทำเป็นเมตรสี่สิบ อย่างอันนี้เนี่ยกำลังลุ้นอยู่ว่ามันทำเมตรสี่สิบได้หรือเปล่าเพราะว่าดูความหนานะครับดูจากความหนานะ ความหนาของแต่ละ บ้องนะครับว่ามัน ของแต่ละลำนะครับแต่ละส่วนนะว่ามันหนาเท่าไหร่นะครับใช้ได้นะครับแต่ทำขาได้แน่นอนนะครับ แต่ทำตัวไม่ได้นะครับทำตัวไม่ได้นะท่อนนี้นะครับ ทำตัวต้องไปหาท่อนอื่นนะครับ แต่คู่ปีกเนี่ยผมว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวจะลองไปทำเมตรสี่สิบถ้าเมตรสี่สิบเนี่ย ความหนาไม่พอนะครับเราก็ไปทำเป็น เมตรสามสิบนะครับเราไม่ต้องไปโฟกัสว่าไอ้ท่อนเนี้ย เราตัดมานะครับประมาณนี้นะเราอยากได้ทำตัวใหญ่นะไม่จำเป็นนะครับให้เราดู ที่เนื้อไม้นะครับ ว่ามันหนาพอนะครับหนาพอหรือเปล่านะ อย่างอันนี้เนี่ยถือว่า เมตรสี่สิบ ลำนี้สวยครับลำนี้สวยเลย นี่ อันนี้เนี่ยสามารถผ่าเหลาได้เลยนะ ผ่าเหลาได้เลยนะประมาณนี้นะแป๊บเดียวก็แห้งนะถ้าเป็นอารมณ์อย่างนี้นะครับ อันนี้จากนี่อาทิตย์หน้านี่ก็เริ่มเริ่มแห้งกว่านี้อีกนะครับ ฝนมันตกนะแดดช่วงนี้ไม่ค่อยแรงนะครับถ้าแดดแรงๆจะจัดแป๊บเดียวแห้งนะครับ นี่ของผมไม้เตรียมไว้มีแค่นี้นะ มีไม่เยอะนะผมผมมีแค่นี้จริงๆนะครับ ถ้ามันหมดนะค่อยไปหามาใหม่นะครับทำตามที่ไหวนะครับ นะอันนี้ก็จะมาทำงานเมตรสี่สิบนะผมผ่าไปแล้วนะ ก็ น่าจะได้อยู่นะครับเมตรสี่สิบนะตัวนี้ แต่ว่าตัวเนี่ยตัวน่าจะบางไปนะน่าจะ ผ่าอีกลำนะครับผ่าลำหนาๆนะครับหรือไม่ก็ไปหากองนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้ธนูเนี่ยไม้ธนูต้องแห้งเลยนะครับห้ามสดเลยเด็ดขาดนะ แห้งเลยมันจะได้เบานะครับเบามากแล้วก็ สปริงดีนะครับไผ่อันนี้ผมแนะนำนะไผ่เลี้ยงนะครับตรง นะครับ ขออย่างเดียวคืออายุนะอายุไผ่ดีๆนะครับ อายุไผ่ดีๆไม่อ่อนนะครับถ้าไผ่อ่อนเวลามันแก่แก่จริงนะแต่ไม้มันจะไม่แน่นนะเนื้อไม่แน่นนะครับมันจะฝ่อ เนื้อมันจะโป่งๆหน่อยนะครับ หรือไผ่ที่ไม่มีปลายนะจะเนื้อมันจะไม่สวยนะครับเนื้อไม่ดี อันนี้เนี่ยเวลาเราเหลาเรารู้เลยนะเวลาเราสัมผัสเรา คือเราเอามาเหลาอะเรารู้เลยว่าไผ่อันเนี้ยนะครับบ้องเนี้ยไอเนื้อมันดีนะครับเนื้อมันจะแน่นนะครับแน่นมากนะครับ นี่ อันนี้ถือว่าสวยนะครับประมาณนี้นะครับของผมที่ใช้นะ นี่ ชอบแบบนี้เลยห้ามๆเลยนะครับห้ามๆถามว่า ดียังไงคือข้อดีเลยคือเหลาง่ายนะครับ เหลาง่ายแล้วก็แป๊บเดียวนะครับ กว่าผมจะทากาวเสร็จ นู่นนี่นั่นนะก็ ตากโครงไว้วันสองวันแป๊บเดียวแห้งนะครับ แห้งไวนะครับแห้งไวยิ่งเราเหลาโครงไว้เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวแห้งนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับก็ หลายๆคนถามว่าไผ่สดทำได้ไหมเนี่ยผมมาตอบให้นะว่าเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับกำลังดีผมบอกเลยกำลังดี นะเราไม่ต้องไปตากแห้งไว้เป็นแบบห้าหกเดือนอยู่นะ ถามว่ามันทำได้ไหมก็ทำได้อยู่เหมือนกันนะทำได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้า สะดวกนะครับอยากทำเร็วๆนะครับเอาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวชอบแบบนี้นะครับ แล้วก็คือว่าวผมเนี่ยขึ้นจวดทุกตัวนะไผ่อย่างนี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องแห้งหลายเดือนขนาดนั้นนะครับ สปริงดีเหมือนกันนะขอแค่อายุไม้ดีๆนะมันพอมันแห้งปั๊บไม่จำเป็นต้องว่าเอาไว้หลายเดือนขอแค่มันแห้งปั๊บอายุดีนะครับไม้สปริงเนื้อแน่นนะครับ ทุกลำนะครับแล้วก็ ไม้ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า ดีอ่ะเออ <laughs> ถือว่าดีอ่ะนะครับไม้แบบเพิ่งแห้งอย่างเงี้ยชอบนะครับ ส่วนตัวชอบอย่างนี้มากกว่านะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะนี่เป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะ สำหรับคนที่อยากลองเหลาแล้วก็แบบกลัวไม้มันสดเกินนะลองเหลาดูเหลาได้นะครับเหลาได้ แต่อย่าให้มันสดจ๋าเกินไปนะครับ เอาสักประมาณห้ามๆนะครับประมาณนี้กำลังดีนะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ